เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันในสนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหลี่ยม ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ซี อี โอ นะครับพี่เสือแว่นแล้วก็เจ้าโต้งแล้วก็เจ้าโมนายนะครับสามคนนะครับเจอกับเหลือเฟือและก็ปีศาจนะครับ เจ้าโมนายข้ามหัวแปรได้เท่านั้นนะครับ เจ้าเหลือต่อให้สามคนนะครับ เข้ม
นู่นน่ะเขามีอีกสามพันนู่นน่ะ นู่นน่ะเขามีอีกสามพันนู่นน่ะ นู่นน่ะเขามีอีกสามพันเตี้ยขาว นู่นไงเตี้ยขาวเขาเล่นสามพันนู่นน่ะเตี้ยขาวนู่นน่ะ
เอาละครับข้างนอกมีราคาจับกันนะครับอยู่ที่ประมาณร่วมหมื่นนะครับข้างในเตะไม่เยอะนะครับข้างนอกจับกันเยอะแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ สองต่อสามนะครับ เอาเสือเสือไปอีแวนเปิดหนึ่งเอาเจ้าโมยกเข้ามาเจ้าโมมงมาเหลือเฟือโอ้เรียบร้อย เอาแล้วครับ น้ำหนักไม่ใช่อุปสรรคนะครับเจ้าโมในแต่ก็ ใน สามต่อสองอีแวนเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดหนึ่ง เจ้าเหลือยกเข้าไปเจ้าเหลือเอามงป่าแว่นเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่เจ้าโมมงมาแล้วเหลือเกี่ยวยกเอามงไปข้างหลังเจ้าโต้งเปิดโอ้โห เอาละครับ ความมันความบันเทิงนะครับรอบ รอบตีสามนะครับตอนนี้ เป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมหน้างานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่อยู่ทางบ้านอยู่ตอนนี้นะครับ เอาเสือไปพี่แว่นเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาเจ้าโมนะยกหล้นอยู่ที่เจ้าเหลือเจ้าเหลือปากเขาให้เจ้าโมเปิดเขาเอายกเอาเจ้าโมมงมาเจ้าเหลือเปิดหนึ่งเจ้าเหลือยกเข้าไปเจ้าเหลือมงยอดป่าแว่นวางหลังเท้าเอาโมไม้แปรมาไม่ข้ามโอ้โห
มาเติมมาเติมมาเติม
ไงเว้ย เอ้ย เอาละครับ เอาโมงมาเจ้าเหลือเปิดโอ้โห สี่ต่อสามนะครับฝั่งเจ้าบ้านสามคนนำเจ้าเหลืออยู่นะครับ สี่ต่อสามนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้าม สามต่อสี่นะครับ เจ้าเหลือเสิร์ฟไป โม ตรงเอาเจ้าโมโมงมาเรียบร้อย
จนกระทั่งวันเวลาลงตัวครับทั้งคู่ได้มาเจอกันครับ บางชัน
เอาโอ้โห
แต่บอลน้อยทุกคนรู้จักดีครับไอดอลของ
ก็ปล่อยมันเล่นไปก่อนนี้มันลูกติดพันนี่ก็ ให้มันเล่นไปก่อนลูกติดพัน
เด็กๆของใครหลายๆคนครับ ถือว่าเป็น
เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเหลือแปรไปเอาแว่นเปิดหนึ่ง เอาละครับเจ้าโมโมงมาเรียบร้อย สี่ต่อสามนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าเหลือเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าเหลือว่าไงเอาแปรไป เอาละครับอยู่ที่เจ้าโมแล้วครับโมงมาเรียบร้อย ห้าต่อสามนะครับ อันเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไปโดนเกี่ยว เอาแล้วอยู่ที่โมไม้เอามงมาเรียบร้อย หกต่อสามนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกเอามง เอาแล้วครับโดนไปแล้วครับเจ็ดต่อสามนะครับตอนนี้ เอาละครับทักทายทั้งสิบสองท่านที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับ เจ็ดต่อสามนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเอามงไปเรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่เจ้าโมมงยอดเจ้าเหลือเปิดโอ้โหเรียบร้อย เช้าไหมครับป๋า เช้าหรือเข้าครับ ตอนนี้ตีสามแล้วครับ เจ็ดต่อสามเอาเสิร์ฟมาที่เดิมเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่เหลือเพื่อเอามงไปป่าแว่นเปิดหัวเจ้าเอาเอามงมายังอยู่อยู่ที่เจ้าเหลือเอามงยอดเอาเจ้าโต้งได้อยู่เอาเอาเอาเจ้าโมไมยืนให้กำลังใจแหละครับแบบเนี้ย เอาละครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่เจ้าโมมงมาข้างหลังโดนเกี่ยวเอา โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับเจ้าเหลือ ถือว่าเจ้าโมมาดีนะครับวันนี้บง เจ็ดต่อสาม เอาเสิร์ฟมาที่เดิมเปิดหนึ่งยกแปรไป เปิด เอายกหยุดเอายกล้นเปิดหนึ่งยก ปากเข้าให้เรียบร้อยยังอยู่ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟเจ้าเหลือเพื่อตะกร้อปีศาจต้องมานะครับเพราะฝั่งนู้นน่ะมีพื้นแน่นอยู่สองคนนะครับส่วนเจ้าโมใหม่รอเล่นอย่างเดียว เอาเปิดหัว เอายกเอามงมาโอ้โห เจ็ดต่อสามนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก เอามองไปเรียบร้อย สามต่อเจ็ดนะครับ เอาเปิดเอายกเอามองไว้เรียบร้อย คือกรรมการมอง
พี่นะน้ำพี่
เปิดหนึ่งเอายก เปิด ยกอยู่ที่เจ้าตะกร้อปีศาจโมงไปเกี่ยวเอาแล้วเอาแล้วเอาโมงมาออกโอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โห เอานะครับช่วงนี้จะตีสามแล้วนะครับ เอาเสือไปเอาเปิด เอายก เอาโมงมาเรียบร้อย เปิดหนึ่งเอายก เอามองไปข้างหลังเอ้ยว่างั้น สี่ต่อเจ็ดนะครับ เอาสืบมาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไป เอาแล้วครับ เป็นแปดต่อสี่นะครับ เอาละครับ สี่ต่อแปดนะครับ เอาเสือไป เอาเปิด เอาละครับมันห้าต่อแปดแล้วครับ หกต่อแปด
เอามาสองกับพันหนึ่งเอาเออแล้วพัน ก็กูต้องรอราคาสวยๆไว้ พี่มีนักเสมอไปห้าร้อย เสมอไปน้ำเนี้ยมีเสมอน้ำเอาไปย่างอร่อย เสมอกับสองอ่ะ สองเอาเสมอนะมึงกันเอาย่างอร่อยสองกับเสมอย่างอร่อยไป เอามันมีเสมอน้ำเนาะ เออย่างอร่อย
เปิด เอาแล้วครับเจ็ดต่อแปดแล้วครับตอนนี้ไล่มาอีกหนึ่งแต้ม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆสิบสองรูในรอบตีสามนะครับ เป็นตะกร้อนอกรายการนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างาน เหลือเฟือตะกร้อปีศาจนะครับต่อให้ ป่าแว่นซีโอเจ้าโต้งแล้วก็เจ้าโมไนนะครับสามหนึ่งในเหลี่ยมเจ้าโมไมข้ามหัวแปรได้คนเดียวนะครับ เจ็ดต่อแปดนะครับเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามา เจ้าเหลือเกี่ยวได้เอาแล้วอยู่ที่เจ้าเหลือปักเข้าให้เอาป่าแว่นเปิด ยกเอาเจ้าโมไมโมงยอดเหลือเฟือยังอยู่เอาแล้ว ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหแต้มเท่ากันแล้วครับตอนเนี้ย <laughs> เอาละครับ ป่าแว่นเปิดหนึ่งเอาแล้วครับอยู่ที่เจ้าโมไหมโมงมาเจ้าเหลือเปิดเอาแล้วเจ้าเหลือปักเขาให้เรียบร้อย โอ้โหไล่มาแซงแล้วครับเจ้าเหลือเพื่อตะกร้อปีศาจความมันช่วงตีสามแล้วครับนอกรายการจีบเหลี่ยมเตะหน้างานเราอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้า จัดการแข่งขันโดยโปรโมเตอร์เตยซัมติงและพี่เสือแว่นซีโอ ไลฟ์สดโดยเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับบรรยายเกมการแข่งขันโดยแอดมินพงษ์คนรักตะกร้อ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชธนาคู่สร้าง เก้าต่อแปดเอ้าเสิร์ฟไปป๋าแว่นเปิดหัวเอาเจ้าเตย ป๋าแว่นมงโอ้โหเอาแล้วครับเปลี่ยนให้ ป๋าแว่นมงมั่งนะครับตอนเนี้ย ตักถ่ายเจ้าบังสุรินนะครับ แปดต่อเก้าเอาเสิร์ฟมาเหลือเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าเหลือมงไปข้างหลังเอาเจ้าโต้งดิ้นดิ้นเอายกยกยกเอาพี่แว่นมงเจ้าเหลือเปิดได้อยู่เอายกเอาเอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่เก้าต่อเก้า แล้วก็เกมสิบสามนะครับในเหลี่ยม เก้าต่อเก้า เอาเปิดเอายก ปากเขาให้โดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่ป่าแว่นมงเอามงมาเจ้าเหลือเรียบร้อย สิบต่อเก้านะครับ ซีโอนำนะครับเจ้ามัวไม้เซิร์ฟมาเหลือเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอามงไปเรียบร้อยโอ้โหเอาแล้วครับ แต่ก็ แต่ก็กลมๆสิบสองรูนะครับ เกมสิบสามนะครับไม่มีดิวเก้าต่อสิบ เอาเสือไปเอาเปิด เอายก เอามงมา เอาละครับแต้มเท่ากัน สิบต่อสิบ เปิดหนึ่ง สิบเอ็ดต่อสิบแล้วครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอามองมาเรียบร้อย สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ พี่แว่นเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไปโดนเจ้าโต้งเกี่ยวเจ้าโต้งยกมาพี่แว่นมงมาเจ้าเหลือเปิดหัวเจ้าเหลือยกเข้าไปเจ้าเหลือมงไม่ใหม่เอาเรียบร้อย เอาละครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับช่วงตีสามนะครับตอนนี้ เป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมนอกรายการนะครับเจ้าเหลือต่อทีมงาน ซี อี โอ สามคนนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบ เอาเสิร์ฟไป เอาเจ้าโต้งเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่แว่นเอาโมงยอดเจ้าเหลือเปิดหลังเท้าเอาแปรไปเอาเจ้าโต้งเปิดหนึ่งเอายกพี่แว่นโมงยอดมาเหลือเฟือเรียบร้อย ตีตี ตี เอา
ก็ไปหยอดอยู่นั่นน่ะ ตะกร้อเสิร์ฟดวงหลังที่แม่นพี่เปิดเป็นที่ไหนวะ
เปิดมา เปิดหนึ่ง เอายก เอามงยอดเอา
นี่หนากินมาดิ บอกให้เดี๋ยวก็ไม่มีดังแดกข้าวเชื่อเถอะ เอาไปกูคนเดียวหมื่นหนึ่งส่วนตัว เอามาส่วนตัวหมื่นหนึ่ง
แท็กซี่ถอยแท็กซี่ถอย สิบเอ็ดต่อสิบ เอาครับ เอาแล้ว เอาละครับสิบต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเถิบมาเอาเปิดเอายก เอามองไปเกี่ยว
โอ้โดนทุกแผล โดนทุกแผล
เอาละครับนี่แหละครับความสนุกความ เฮฮานะครับแท็กซี่จะบังครับโอ้โห สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหัว เอายกเอาพี่แว่นมงยอดเรียบร้อย เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามงยอดไปไม่ข้าม สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าเหลือเอามงไปโดนเกี่ยว เอาเสิร์ฟไปสิบเอ็ดเท่านะครับเอาเปิดหนึ่ง แท็กซี่มายืนบังอะไรตรงเนี้ยโอ้ย เอาครับตอนนี้แต้มเท่ากันสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เอาเปิดหนึ่งเอายก เอามง เอาละครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เอาเปิด ยก นี่ครับ
เหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไปข้างหลังเรียบร้อย
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจะคนอยู่ก่อน กับคานไว้เดี๋ยวยอดเดี๋ยวยงอยู่นะ เออเดี๋ยวสิยอด ไม่ได้เสือกกินเขายังไงยุ่งเขาก็เปิดมาเขาก็ยกตีไง อ๋อต้องยกต้องยกใส่ตีนนี่แหละ เสือใส่ตีนเขา
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาเสือไปเอาเปิด สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับแต้มเดียวเกม เอาละครับ ตะกร้อ match point ครั้งที่หนึ่งสิบสองต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกมนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด จบเกมเจ้าโบนายแตกนะครับ เจ้าเหลือเอาชนะด้วยสกอร์สิบ สามต่อสิบเอ็ดนะครับโอ้โหอย่างสุดมันนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยผาพงเดชนาคู่สร้างข้าวหอมมะลิบังสุริน เจ้าบอลซีปักผู้ผลิตเสื้อ พี เอ็ม เจ Sport บุญอุดมสปอร์ตนะครับผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายจากทางชลบุรี ป๋าหมานสอสะพานแพง เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ